รัสซ้ำเจ้าถุงทองเริ่มซนแล้วก็มีแรงขึ้นมากๆเลยนะคะคุณแม่รวงทองก็เป็นห่วงลูกนะคะคอยเฝ้าไม่ห่างเลย
วันนี้มีผู้ช่วยเก็บ ทำงานด้วยค่ะวันนี้
เมื่อหมอเก็บเลือดเสร็จนะคะ
ข้าวเหนียว ช่วยแม่ทำหรือช่วยแม่เละไปก็ไม่รู้อะค่ะ
เป็นหน้าที่ของคุณแม่เขาแล้วล่ะค่ะ ที่จะติดตามลูกแบบนี้ ตอนนี้ผลทุกอย่างก็ปกตินะคะถุงทองหายจากการติดเชื้อไวรัสเฮอร์ปีแบบ 100% แล้วนะคะ
แม่แยกเม็ด เม็ดลูกปัด ข้าวเหนียวช่วยแม่ด้วยเหรอหืม
เลยต้องร่ำลากันแล้ว ถุงทองเดินนำแม่ไปเลยนะคะกลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้าน
ข้าวเหนียวครับ
หมอก็มาส่งน้องเหมือนเดิมค่ะ คิดถึงเจ้าเด็กน้อยถุงทองมากๆ ปกติอยู่โรงพยาบาลคือตีกันทุกวันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับเลยแหละ
ช่วยเละเทะ
หลังจากถุงทองกลับบ้านไปสักพักนะคะหมอก็ทนความคิดถึงไม่ไหวค่ะเดินทางไปเยี่ยมน้องถุงทองถึงบ้านเลยน้องสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวลูกเลอะไปนู่นหมดแล้ว โอ้ยเลอะหมดแล้วไปนู่นแล้วลูก หนู
ใครสนใจอยากซื้อ
เดินดีๆดิ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมอตัวเล็กและคนไข้ตัวใหญ่
เอ้า ลูกปัดกิ้งไปหมดแล้วลูก
ความเพจหมอโบหรือทักไลน์แอดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ
แล้ววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ
ไหลไปหมดแล้ว ไหลไปหมดแล้วลูก
หมอได้รับแจ้งว่ามีช้างชราท้องอืดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ช่วยแม่ทำงานครับ
ก็เลยจัดการออกเดินทางในคืนนั้นเลยนะคะ เก็บกระเป๋าเพื่อมาค้างคืนด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ ฝนเริ่มโปรยลงมาเล็กน้อย แต่พอเกือบ 4 ทุ่มเท่านั้นละค่ะ ฝนตกหนักมาก
พี่ไมเลิฟไม่ยุ่งพี่ไมเลิฟนอน
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ และนี่คือพังสาวนุ้ย อายุประมาณ 65 ปีค่ะ มีอาการท้องอืดและก็สั่นกระตุกแรงสังเกตเห็นว่าท้องอืดไปได้เลยนะคะ
ช่วยแม่ทำคันนี้แม่เก็บยากแล้วลูก
หมอก็เลยรีบออก
ข้าวสารครับอย่างนี้แม่เก็บยากแล้วครับลูก
สาวนุ้ยไม่ขับถ่ายและไม่กินอาหารเป็นเวลา 2 วันแล้ว ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีอาการท้องอืดแรงค่ะ
สนุกอย่าเอา
กระตุกนี้ทำให้หมอกังวลค่ะ ก็เลยต้องเข้าฉีดยาลดไข้ลดปวดให้ก่อนซึ่งระหว่างที่ฉีดยานี้
เนี่ยน้องไม่ได้กินนะคะน้องคายออกมาเพราะว่าแม่เองก็สังเกตเหมือนกันค่ะว่าน้องกินหรือเปล่า
คุณยายก็มีอาการสั่นอยู่เรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะตอนที่หมอเอามือไปแตะขา ก็จะสั่นหนักเลยค่ะ
แต่เขาไม่ได้กินนะคะ
ไม่รู้ว่าสั่นเพราะกลัวหมอด้วยหรือเปล่า หลังจากนั้นหมอก็จะให้พี่ควานอาบน้ำนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์แขวนน้ำเกลือของหมอเองค่ะทำมาจากไม้แขวนผ้า
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ
หมอสันนิษฐานว่าคุณยายอาจจะกินอะไร
เดี๋ยวไปทำความสะอาดตัวกัน
เข้าไป และด้วยอายุที่เยอะการบดเคี้ยวอาหารก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับ
ให้อุจจาระอุดตันได้ค่ะ ก็อุปกรณ์ประยุกต์เหมือนกันนะคะ
ไปซะแล้ว